อันนี้ขอดูหน้านิดนึงได้ไหม ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หวาน
วันนี้วันนี้ผมก็ผมมากับแฟนครับ
อันนี้เหรอ นมเข้ากันเลย ได้ไหมว่ากินอะไร
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฉีดตรงไหนบ้างวันเนี้ย
ล่างๆ
โอ้ยโอ้ย
เบอร์ดัง
อะไรอ่ะ เป็นตัวรอบนึง
วุ่นวายจังเลยตรงนี้
สับสับสับแม่ดูแบบ entertain
ไม่ตอนนี้เราอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ย ตอนนี้
ช็อตช็อตเลยช็อตแล้ว
ไม่ใช่ไม่
อะไร
ชื่ออะไรอ่ะ มึงมึงชื่อไอ้มึงชื่ออะไรอ่ะ
อย่าพิรุณค่ะ
ไฟมึงอ่ะเนี่ยไฟเม็ดนั้นน่ะมึงอ่ะไฟตรงไฟตรงไหนนะไฟตรงไฟตรง อ่ะมึงไปรู้มันได้ไง
สวัสดีค่ะ ไอ้ ยี่สิบห้าเชิญโต๊ะหมายเลขลืมเลยเห็นไหมครับ
แต่ละคน
นั่งริมลูกค้าตัวหนึ่งได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลย ขอความกรุณาลูกค้าทุกคนนะคะขอความกรุณาค่ะไม่แอบเพิ่มอาหารกับน้องๆเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการนะคะอันนี้เป็นของเล่นนะจ๊ะไม่ดราม่าใน TikTok นะจ๊ะแม่จ๋าเป็นปืนช็อกโกแลตกินได้นะจ๊ะแม่ถ้าโต๊ะไหนแอบเพิ่มอาหารกับน้องๆเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการ คุณเป้ยสวัสดีค่ะคุณบิ๊กสวัสดีค่ะคุณบอสซัมสวัสดีค่ะไม่ใช่น้ำตาลใช่ไหม
กุ้งแก้วสองจ้ะเรียกจ๋าคุณนี่ยังไม่มีขายนะ
เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไหมคะ
กุ้งแก้วสามไหม
กุ้งแก้วสาม
กุ้งแก้วบวกหนึ่งเป็นสาม
หมูยอเพิ่มไหม
ช้าๆจะแม่จ๋า
หมูยอเพิ่มหมูยอเป็นสาม
หมูยอเป็นสามจ้ะแม่
กุ้งกุ้งดิบกุ้งสุก
กุ้งกุ้งสดกุ้งสดมีนะสองเป็นสามไหม
เออสามสั่งประดุดว่ามีพีทอีแลกนั่งอยู่บนโต๊ะ
ทีนี้แหลก ประมาณยี่สิบจาน
ยังไงแม่ชายแท้ล้วน ชายแท้
ชายแท้กินยำสุดๆประมาณสามสิบจานนี่ต้องดึงไว้กลัวโดนขย้ำคอ
มันยังไงอะ ในฐานะที่คนไม่เคยกิน After Yum
มาเลยแม่ลิกเลยเป๊ปซี่
แม็ก เป็นไงไม่เคยกิน After Yum อร่อยปะ
รสชาติหรอ
เมื่อ first time first time
ระวังหก
หอมตายได้เลยอ่ะอ่ะมากินดีไม่ได้กินนานมากทุกคน อืม
อาหารไวมาก สุด
ล้างหมด อร่อย
อร่อยเนาะ นี่คืออะไรคะ
ยำปูดำคือที่
มันกินยังไงอ่ะพี่บิ๊ก
มันต้องดูดดูด feel ดูดดูดใครดูดเป็นก็จะ ดูดเก่งมากบอก
วีกุ้ง
ว้ายไม่เคยกิน my first time อันนี้คือ my first time สำหรับกุ้งแก้วนะมันมันต้องกินยังไงวะ
ก็คือนั่นแหละ
เลือกจิ้มอันนี้จะเป็นแบบว่าเปรี้ยวเผ็ด
อันไหนอร่อยสุด
อ่ากินกับอันนี้กระเทียมกระเทียมกระเทียมโทนกระเทียมโทน
แบบผสมเริ่ม
เรื่องปกติเราไม่เคยเจอ
เราไม่ได้
ยังไง
แต่จริงๆเธอต้องตามมันนี้ด้วย
เยี่ยมเหรอ
เอออันเนี้ย
ขอกินแบบไม่มีน้ำจิ้มได้ไหม
ได้อ่ะลองดู
อร่อยแบบไม่มีน้ำจิ้มอ่ะนี่ชอบกว่าเพราะว่ามันหวานอยู่ในตัวคือมันหวานแบบหวานมาก
คุณน้ำเพชรขามาอีกสองท่าน
กินร้อนๆอร่อยมากอร่อยสัตว์อร่อยมากอ่ะให้น้องอากินบ้าง อ๋อลองกินแบบไม่มีน้ำจิ้ม
อุ้ย
มันร้อนนะ
เออมันร้อน
อร่อยมันเลยแบบรู้สึกสุข
ใช่กุ้งแก้ว
ต้องไปปรุงก่อนเหงื่อแตกเดี๋ยวสลับกัน แตกในปากเลย
หวานเจี๊ยบไม่คาวไม่คาวสดมาก
คือน้ำยำเขามันลงตัวกับแซลมอนป่ะ
ใช่ใช่ใช่คือบางคนที่แบบไม่ได้ชอบกินอะไรเงี้ยไม่ชอบกินพวกปลาร้าหรืออะไรเงี้ยกินได้เพราะว่าแบบกลิ่นมันไม่ได้โดดและเหม็นอะคือทุกอย่างมันแบบเขาเรียกว่ามันนัว มันกลมกล่อมเข้ากันอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้เช็คบิลเลยเนาะ เช็คบิลเนาะที่สุดเนาะ
ที่ที่สุด ของ
กูลงจากกล้องไหนก่อนเนี่ย ก็เคยเริ่มงงมากเลยเออผสมบทซ้ำเออสับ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 
เขามากินครั้งแรก
อะไรนะอันนี้เล่าเล่าหรืออวดหรือยังไงหรือบอก
ผสมผสม
อันนี้ขอดูหน้านิดนึงได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย หวาน
วันนี้วันนี้ผมก็ผมมากับแฟนครับ
อันนี้เหรอ นมเข้ากันเลย
ร้านนี้ใหญ่กว่านมใหญ่กว่า
นมใหญ่กว่าได้ไหมว่ากินอะไร
ไม่
เป็นยังไงเป็นยังไงดีไหม
ยังไม่รู้สึกอ่ะฉีดตรงไหนบ้างวันนี้
ล่าง
โอ้ยโอ้ย อันนี้อันนี้กลับมาจากล่าสุดไปประเทศไหนมานะน้อง
อินโดนีเซีย
ยะ
อินโดนีเซีย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ โน้เปิดสมรกา
อันดับหนึ่งของนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ก็คือหมูทอดเลยให้อันดับหนึ่งและเคียงคู่มาคู่กันเลือกไม่ได้ก็คือยำหมูทอดเพราะก็คือเอาหมูทอดแล้วก็ไปยำเข้าใจยัง
หมูทอดมัน
ชอบหมูทอดแหละ
และอันนี้คือไม่ต้องอธิบายก็รู้ว่าชอบมากคือกุ้งแก้วหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
เกลี้ยง
และอย่างอื่น
อย่างอื่นก็ชอบไล่ลำดับมาลงมา
อ่าเข้าใจเรื่องแล้วคนน้องพี่ลูกเป้ยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างนี่ชอบนี่ชอบกุ้งแก้วของที่นี่
ชอบมากดีมากเลย
กุ้งแก้วของที่นี่เพราะว่านี่ชอบแบบที่มันมีกระเทียมโทนมาแนมด้วย
แต่นี่ก็มี feel แบบ surprise element อยู่
เออเป็น
อันนี้คือไข่ปลาหมึกนะ
หมึกไข่คั่วหมึกไข่คั่ว
น้องอาร์มไม่ต้องถามน่าจะหมูทอดอันดับหนึ่งแล้ว
ที่สุด
แล้วนี่เราเราทำไมต้องใส่บูทอ่ะ
เป็นคนสวยอ่ะ
คนสวยต้องใส่บูท
ที่บ้านไม่เรียกบูทแต่ที่บ้านเรียก slipper
คือเรื่องมั่นขาต้องให้เลยนะ
อ่ะฮะคนนู้นนุ่นมั่นขาเนี่ยคนนู้นนุ่น
มันขาเนี่ยเซ็ตเซ็ตมันขา เส้นเสมอเส้นเสมอกีมันดักหวานอันนี้มันดักหวาน
เส้นขาสวย
เออ
นี่จะไม่กินเดี๋ยวจะเป็นชุดสีแดงให้นะเนี่ยเกรงใจๆตั้งแต่ชุดแดงเหมือนกระเบนเลยนะ
กระเบนอยู่จริง ให้กระเบนเลย
เหมือนหงุดหงิด
ตบมือตบมือตบมือดัง
อะไรอ่ะ
อะไรนะวุ่นวายจังเลยตรงนี้
ดูอยากทำนะดูอยากทำมากเลย
อยากทำนะอยากทำนะ
ผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้านแม่สับสับสับ
แม่ดูแบบ entertain
กุลังกุลัง
ขายเลยขายเลย
แค่นี้พอแล้วเนาะเปลี่ยนกับชุดเดิมได้ยังไง
ใส่ไปเถอะใส่ไปเลยแม่สวยมากหน้าสวยมากเอาจริงนะยืนข้างบอสซัมอ่ะบอสซัมตาย
ตายอยู่แล้วแม่เพราะว่าเมื่อกี้แม่มีปืน
บอสซัมอย่าซูมลูกถ้าไม่หันหลังแล้วเหมือนกันเนาะโคบไหมโคบไหมโคบไหมโคบนะแม่มีหัวจุกหน่อย
แล้วยำอร่อยด้วยนะคนเนี้ย
โคบไหมโคบไหมแม่
Snatch Game นี่พี่บิ๊ก Snatch Game
ยำ Snatch Game สุดๆถ้ามีนะกูเล่นเป็นยาแต่งเลย
เยแต่งบอกว่าจะพาไปทัวร์ร้านข้างหลังแบบเดียว
นี่ไงตรงนี้ป่ะ
อ๋อมันคือที่ใหม่ที่เขากำลังจะทำยังทำไม่เสร็จ
ชิลเลยแม่ตรงเนี้ย
เวทีนู้นนะเวทีไว้ไว้
แม่แม่รีบเปิดเพราะตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะ
ใช่อากาศหนาว
ปีใหม่ช่วงปีใหม่
ต้องรีบเปิด
เชื่อไหมวันที่จะเปิดยังไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ฮะ
ว่าจะเปิด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมเนี่ย
ไม่วันวันที่วัน
ไม่ตอนนี้เราอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ยตอนนี้
ช็อตช็อตเลย
ช็อตแล้ว
ไม่ใช่ไม่
อะไร
ชื่ออะไรอ่ะมึงมึงชื่อไอ้มึงชื่ออะไรอ่ะ
อย่าพิรุณค่ะ
ไฟมึงอ่ะนะไฟเม็ดนั้นน่ะมึงอ่ะไฟตรงไฟตรงไหนนะไฟตรงไฟตรงอ่ะมึงไม่รู้มันได้ไงอ่ะจะบอกว่าไฟเม็ดนั้นน่ะนะ
ทำไมคะแต่เจ้าคุณปู่
มึงเอาลิ้นเลียให้ถึง ชีวิตมึงจะได้ลุ่งเรืองเชิดช่วงชัชวาล
เจ้าเจ้าค่ะ
อะไรนะคะ
ออกแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราจะพูดว่าที่นี่ที่ไหนก่อน ที่นี่ที่ไหนก่อน
โอ้ไม่องค์อื่นแทรกแล้วองค์อื่นแทรกอันนี้คือเมื่อกี้องค์อื่นแทรกอะไรนะกุมาร
อันนี้เด็กอันนี้เด็ก
อันนี้เด็ก
เอามาทำไม
ไม่เหนื่อยกว่าทำงานอีกนะมาตรงเนี้ย
แม่รีบเปิดเชื่อหนู มีทั้งโชว์ร้องเพลงเต้นมี drag อีก
ครบหมดแล้วเนี่ย
คนนี้เป็นโคโยตี้อย่างเงี้ย
แล้วเปิดเดินแบบเลยนี่
นี่เลยดำเลย
เดือนมามา ลองยืนเงียบๆยืนดูบ้างไม่สนใจผู้ใด
ยังไง
ไม่ต้องการของเดียว
ออกไปไหน
จะไปตั้งนานแล้วเดี๋ยววิ่งแล้วเนี่ย
ยังยืน
ไปก่อนทุก
บ๊ายบาย
ทักมาบ่อยๆถ้าจะยังไงทักมานะ
ได้เลยได้เลย
ก็คือว่าวันนี้อิ่มมากตอแหลปะเพราะว่าฉันไม่ค่อยได้กินเลย เพราะว่าเจ็บฟันตอนนี้นะคะบอสกำลังทำวีเนียร์อยู่ ตอนแรกจะบอกว่ามีคลิปแต่มัน
อิ่มสุดๆก็
แกป่ะไม่เคยกิน After Yum มาก่อนเลยแล้วฉันน่ะเคยกินมาแล้วเข้าใจไหมแล้วอ่ะมาเปิดสาขาที่เนี่ยตอนแรกอ่ะเราอ่ะค่อนข้างที่จะอ่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น พอเข้าใจปะร้านไหนที่มันแบบปังมากๆ
มันมีสาขาเพิ่ม
แล้วย้ายเปิดสาขามันจะคุมคุณภาพไม่ได้ เพราะว่า After Yum มันก็มีวัตถุดิบเกี่ยวกับทะเลด้วยพัทยามันก็ใกล้ทะเลเข้าใจปะ
เรื่องของความสดใหม่
เราก็ไม่รู้ว่าแบบเออเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอามาที่เนี่ยแล้วมันจะโอเคไหมหรือว่าอะไรยังไงเข้าใจปะแต่จริงๆแล้วอ่ะพอกินเข้าไปอ่ะ
ดีไม่แปลกใจเลยว่าแบบทำไมร้านเขาที่พัทยาถึงแบบ
เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่าอร่อย
เยอะมากอะไรเงี้ย
ตอนแรกแกมันไม่เคยกินตอนแรกนี่ตอแหลทำไมใครจะไม่เคยกิน After Yum
ไม่เคยนี่คือคือตอนแรกเราเห็นคนที่พัทยาคือโคตรเยอะแล้วแบบคือมันอร่อยจริงแต่คนเยอะอ่ะเอ้ยไม่ไปดีกว่าเป็นนิสัยแบบไม่ต่อคิวไม่รอก็มีห่อกลับบ้าน
น้ำยำ
น้ำยำอย่างเดียว
น้ำยำ
ไม่มีกลับไม่มีอะไรแล้วมีแค่น้ำยำ
น้ำยำ After Yum เป็นอะไร
เออ
ที่สุดเข้าใจปะ
ไม่รู้ใส่แบบชูรสเป็นเป็นกิโลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เคยแกะสูตรแล้วยายบีเคยแกะค่ะ
เหมือนปะ
ไม่เหมือน
นะทำไง
คืออร่อยแต่ไม่เหมือนเข้าใจปะวันนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นสาขาอีกสาขาหนึ่งอะมันใกล้มากฉันว่า
คือเขามาขยับจากพัทยามาตรงนี้แถวลาดพร้าวใช่ไหม
อ๋อเรียบด่วน
เรียบด่วนรามอินทราแล้วเสร็จปุ๊บเขาขยับมาฝั่งธนแล้ว
คือตอนแรกที่เรายังยังไม่อยากมาจริงๆอ่ะเปิดมาจะเดือนนึงแล้วแต่เราเห็นข่าวเราเห็นอะไรหมดตอนแรกที่ยังไม่อยากมาเพราะว่าเราคิดว่าคนจะเยอะแล้วเราไม่กล้าขอที่จะรัดคิวเข้าใจป่ะแต่ว่าที่นี่เขามีระบบจองจองเป็นรอบๆ
เป็นรอบใช่ไม่ต้องแบบว่า walk in เข้ามา
เลยพัทยาก็เป็นตัดเป็นรอบๆเขาจะได้ไม่ต้องแบบคนนี้ออกคนนั้นเข้าคนนี้ออกคนนั้นเข้าเขาตัดเป็นรอบๆทีเดียวเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอซอด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วอิ่มมากตอแหลปะเขาไม่ได้แดกเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
หวังว่าทุกคนจะชอบนะอย่าลืมมา After Yum นะคะเจ้าของร้านน่ารักมากเจ้าของร้านมี entertain ด้วยบ๊ายบาย